นันจี
ให้หวยเหรอ
เจจี
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะด้านหลังผมนี้นะฮะจะเป็น รถอเนกประสงค์นะครับ เป็นยี่ห้อเกียร์นะครับ รุ่น Sportech นะครับ เดิมเนี่ยคันนี้เคยเป็น โฟร์ wheel นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นเครื่อง สาม เอส เกียร์ออโต้นะครับ ก็ใช้งานได้ทั้งหมด สอง ระบบนะครับ เป็น LPG นะครับ แล้วก็น้ำมันนะฮะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ภายในและภายนอกจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาดูเลยนะครับ เอาละฮะสำหรับ KIA SPORTAGE คันนี้นะครับ เป็นรถยนต์ปี สองพัน นะครับ คือเดิมเนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น สาม เอส นะครับของ TOYOTA นะครับ สองพัน เหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้ได้ถอดตัว โฟร์ wheel ออกไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเกียร์เดียวนะครับ คือเกียร์ออโต้นะฮะ แต่ว่าโฉมมันนะครับยังดูดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะพาดูสีสันรอบๆก่อนนะครับ สีสันเนี่ยเดิมบางดีนะครับ แต่ว่ามีริ้วรอยมีบุบมีอะไรเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีสีซีดด้วยนะฮะ สำหรับคนที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่าใครที่มีเครื่องตัวนี้อยู่นะฮะ สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ อ่าริ้วรอยมีนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งเฮ้ย อะไรอีกแล้ววะนะ รถสวยไหม รถสวยไหม วันนี้กวนอีก เอาละโอเค คันนี้เนี่ยผมเพิ่งต่อภาษีไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปต่อภาษีให้ดูหลังจากนี้เลยนะครับ ชอนขายไหม
ไหว
รถคันนี้ขายไหม
เราจะเอา
อื้อหือน่าโดน เอาละครับ ให้ดูพื้นผิวนะครับ สีในกันชนหน้านะครับ ก็จะมีเอ่อสีหมดสภาพนะครับ ซึ่งเอ่อจะล่อนๆออกไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกันชนหน้านะครับ แล้วว่าตัดหมอกใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นะส่วนฝาโปร่งหน้าเนี่ย บางดีนะก็จะมีเอ่อพวกขี้นกนะครับ รอยด่างอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็ตัว ที่ ฉีดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ เอาละครับ ก็จะมาดูด้านข้างนะฮะ ก็จะมีหูมันนะครับ สำหรับคนที่ซื้อเนี่ย ถ้ายังไม่ซีเรียสเรื่องสีขับได้นะครับ แต่ว่า ถ้าให้ไปเก็บงานเลยตอนนี้เนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับ รอเก็บตังค์ทีเดียวแล้วก็ไปซ่อมสีทีเดียวนะครับ มันจะได้เท่ากันนะครับ ก็จะมีลักยิ้มนะครับ สีก็จะมีเริ่มแตกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาว สาม เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็ลอกหลุดออกมานะฮะ คือจริงๆแล้วนายชอนนะไปแกะมันนะครับแยกมันอ้านิดเดียวนะฮะ <laughs> แล้วก็บันไดนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แข็งแรงนะครับ สามารถขึ้นไปยืนได้แล้วขย่มได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงช่วงประตูหลังนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ จะมีสีแตกนะครับ นะฮะ โอเคพอมาดูช่วงท้ายนะครับ อ๋อนี่ก็หลังคานะฮะตรงนี้จะซีดเลยนะครับ โดนแดดเลียนะครับ เพราะว่าจอดตากแดดอยู่นะครับ ช่วงท้ายตรงนี้โอเคดีนะฮะ โอเคกระชนทงกันชนท้ายโอเคเลยนะครับ อ่า ก็จะมีตรงนี้นะครับ สีที่จะไม่ค่อยสวยนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ตรงมีประตูชายล่างนะครับ ทั้ง สองบานนะครับ คือหน้าและหลังเลยนะครับ อ่า นะครับ เริ่มออกแดงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ แล้วก็มีกันสาดตรงรุ่นนะครับ นะฮะสามารถเปิดกระจกจอดตากแดดได้เลยนะครับ บันไดก็ใช้บันไดสวยงามเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีแก้มหน้านะครับอ่าแก้มหน้าแล้วก็ตรงก้านปัดน้ำฝนนะครับ ที่จะสนิมขึ้นแล้วนะฮะสามารถถอดพ่นสีได้นะครับ ภาษีเป็น ยี่สิบแปด มีนา หกห้า นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ชอนพร้อมยัง ดังๆ
บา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 
ก็ตอนนี้นะครับ เอาเจ้า Kia Sportage นะครับ มาตรวจสภาพถังนะครับ แล้วก็จอต่อภาษีนะครับ คันนี้เนี่ยถังครบ สิบ ปีพอดีนะครับ จังหวะจริงๆ เอ่อเฉพาะตรวจถังแล้วก็ เอ่อตรวจสภาพแล้วก็ต่ออายุถังอีก ห้า ปีนะครับ โดนไปทั้งหมด สองพัน นะครับ แล้วก็ซื้อพรบอีกนะครับ หกร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ตรวจสภาพอีก สองร้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปต่อภาษีอีกนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ล่อไปเกือบ ห้าพัน แล้วนะฮะ ตีไป ห้าพัน แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเติมน้ำมันค่าข้าวอีก ตีไปสัก ห้าพัน แล้วกันนะฮะ ก็ เอาเรื่องเลยทีเดียวนะฮะ นี่ผมกำลังรอเอกสารครับ อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวกำลังตรวจระบบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเลขถังก่อนนะ นี่นะฮะ เอ่อ เราสามารถเช็คเลขถังแก๊สได้นะครับ เช็คตรงนี้นะครับ test date นะครับ อ่า วันที่ที่ test ล่าสุดนะครับ เป็นเดือนเจ็ดปีสองพันสิบนะครับ นะ เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ อ่า นั่นหมายความว่าครบสิบปีพอดีนะครับ เมื่อปีสองพันยี่สิบนะฮะ ตอนนี้เข้ายี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ แจ็คพอตนะฮะ ไปตอนซื้อเข้าไม่ได้เช็คนะครับ แล้วก็ไม่ได้คุยราคากับลูกค้านะครับ คิดว่าจะมาต่อภาษีอย่างเดียวนะครับ งานเข้านะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อลูกค้าสำหรับสมาชิกช่อง BigChorn นะครับ ผมจัดให้นะฮะ โอเค เอาละครับ ตอนนี้เราเปิดห้องเครื่องเข้ามาดูนะครับ ก็จะเจอกับห้องเครื่องเนี่ยคันหน้าจะเดิมเลยนะครับ ถ้าเร็วไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพนิ่งไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็กด stop และรับชมได้นะฮะ ตัวนี้เป็นรหัส body นะครับ จะ อยู่ตรงนี้นะครับ สี่หนึ่งสี่ห้าสี่สาม นะครับ แบตเป็นลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้มันก็จะดูซอกข้างข้างซ้ายกันนะครับ ก็เดิมนะฮะ เดิมดีนะครับผม คันหน้าคันหน้าสวยงามนะครับ อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวจะดูฝาโปร่งนะครับ
แม่จะอา
แอลกอฮอล์ก่อน
เอาละฮะ มาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้สามารถวางฟรีปั๊มได้เลยนะครับ ก็หมดปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ตัวนี้ฟรีปั๊มลงได้พอดี นะฮะ แล้วก็ติดแก๊สเป็นหัวฉีดนะครับ เอ่อ เป็นของเวอร์ซุสนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบนะฮะ ตัวนี้ตำหนิผมจะแจ้งไปเลยนะครับผม เจ้ากระปุก power ตัวนี้น้ำมันจะซึมออกหน่อยนะฮะ นะครับ มีซึมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยุบเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ จะซึมตรงกระปุกตัวนี้นะฮะ ต้องเปลี่ยน O-ring นะครับ ถอดน็อตเนี่ยเบอร์สิบสี่ สี่ตัวนะครับ แล้วก็จะเจอ O-ring เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ ถอดเปลี่ยนก็น่าจะหายนะครับ โอเค แล้วก็ เอ่อตัวหม้อต้มนะครับ เป็น ตัวเล็กนะฮะ จุดอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ คันนี้เนี่ยน้ำไม่ดันควัน แต่ว่าควันไหลนะครับผม เอ่อ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ควันไหลนะฮะ ควันไหลเนี่ยไม่ได้ว่าหลวมนะครับ แต่ว่าเป็นที่ซีลหมวกวาล์วนะครับ ก็คือใต้ฝาบนเนี้ยจะ เอ่อ ตรงวาล์วนะครับ จะมี เอ่อ เอ่อ O-ring นะครับ หรือเขาเรียกว่าซีลหมวกวาล์วแหละ นั่นแหละฮะ ตัวนั้นฮะ คือควันมันจะออกท่อนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนสตาร์ทตอนเช้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอเราก้านชักวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ย แล้วเบิ้ลแรงๆหรือว่ายังไงแล้วเนี่ย ควันไม่มีเลยนะฮะ ควันไม่มีเลยนั่นหมายความว่าหลวมแค่ไอ้ตัวนั้นครับ น้ำมันมันหยดลงไปตรงที่ห้องเผาไหม้นะฮะ พอเผาไหม้ปุ๊บ มันก็ กระแทกออกช่วง ท่อนะครับ แล้วก็เผาไหม้จนหมดไปนะฮะ โอเคครับ ก็แจ้งกันตรงๆนะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวไปดูช่วง ด้านหลังรถกัน เอาละครับ ตัวนี้เปิดท้ายนะครับ จะเปิดจากตรงนี้ก่อนนะฮะ เราจะเปิดตรง ตรงนี้เพื่อจะไปดึง เพื่อที่จะดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกก่อนนะฮะ นะครับ แล้วเราก็ตรงนี้ตัวล็อกเนี่ยเขาได้ แปลงมานะครับ ดึงมาให้สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขัดเอาไว้นะฮะ อ่า แล้วตอนเปิดท้ายเนี่ยสามารถกดได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูซอกก่อนนะครับ รถคันนี้เดิมสนิทเลยนะครับ แต่ว่าสีสันภายนอกเนี่ย ก็ตามสภาพไปนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ ประหยัดนะฮะ แล้วก็ คือเดิมมันก็ไม่ค่อยประหยัดหรอก แต่ตอนนี้วางสามนี้แล้วติดแก๊สเนี่ยประหยัดแล้วนะฮะ เดิมสนิทเลยจริงๆนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะฮะอเนกประสงค์มาก สามารถเปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ถังแก๊สเนี่ย ผมเพิ่งจะตรวจไปด้วยนะฮะ เพิ่งตรวจและต่อภาษีไปนะครับ โดนไปทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับ คือเพราะว่าถังมันหมดอายุนะครับ ผมก็เลยต้องตรวจแล้วต่อนะครับ ภาษีจริงๆแล้วปีละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่แม่แรงไม่เคยแกะเลยนะฮะ สวยมาก นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตัวเปิดมาจะเจอเป็นตัวเติมน้ำนะครับ ปัดปัดหลังนะครับ โอเคครับ ช่วงท้ายก็แบบนี้นะ บางเลยทีเดียวครับรถเดิมจ๋าเลยนะฮะ แล้วครับแล้วก็จะมียางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีกระจกด้านหลังครับเอาไว้สองท้ายนะครับแต่ว่ามันจะหล่นลงมาหน่อยนะฮะมันจะ มันจะร่วงลงมาได้นะครับเวลาเราขับ เอาละครับก็มีตัวเราครับตัวนี้กุญแจไม่อยู่แล้วนะฮะ ต้องไปให้ช่างเอาสกัดออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนกุญแจแล้วก็พกใหม่นะฮะ <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูภายในกัน รถสวยไหม นี่ผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญเป็นไงบ้าง ชอน เป็นไงบ้างครับรถคันนี้ ตอบหน่อย เป็นไงบ้าง
อะไรไม่ได้
เอาละครับเมื่อเราเปิดภายในมานะครับอ่าเดี๋ยวผมขอไล่ตรงขอบประตูก่อนนะครับ เอาละครับ เมื่อเราเปิดภายในเข้ามานะครับก็จะเจอกับแผงประตูนะครับกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้แค่สามบานเท่านั้นนะครับบานหลังซ้ายใช้ไม่ได้นะครับตามจริงแล้วตอนมามันใช้ได้นะครับมันมันค่อนข้างล้ามากจริงกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ทุกบานนะครับแต่ว่ามันจะอืดนะครับต้องไป ไล่ขอบยางกระจกตรงนี้นะครับด้านข้าง จริงๆอะผมฉีดไปแล้วแหละฉีดน้ำยาคลายขอบยางกระจกตรงนี้ครับ รถทุกรถรถเก่าส่วนใหญ่จะเป็นนะฮะมันจะขึ้นช้าอืดนะครับจริงๆไม่ได้เป็นที่มอเตอร์นะครับเป็นที่ยางตัวนี้มันแข็งนะครับแล้วมันบีบเข้ามานะฮะ บีบกระจกแล้วทำให้กระจกฝืดนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามฉีดไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันคงดีขึ้น โอเคครับเดี๋ยวผมขอรีวิวภายในนิดนึงนะฮะ ภายในเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับแก๊สนะครับตรงนี้ก็เป็นไฟปรับ นะครับหน้าจอนะฮะ เป็นที่ดึงเปิดฝากระโปรงนะฮะแล้วก็ตัวปรับกระจกด้านข้างเป็นไฟฟ้าครับแต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ ฟิวส์ขาดหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะฮะเลขไมล์ตรงนี้เป็น สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ขอทางนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปัดหลังนะครับสามารถใช้งานได้หมดนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะครับ โอเคมือใครวะเนี่ย แล้วก็ช่องแอร์นะครับต่างๆก็ยังโอเคนะฮะตรงนี้สามารถดูทีวีได้นะครับ นะฮะสามารถดูทีวีได้ตรงนี้ ตรงคนนั่งนะครับมีที่จับนะครับสามารถเกาะยึดได้นะฮะสำหรับเอ่อ จริงๆเหมาะเหมาะมากนะสำหรับมันค่อนข้างอเนกประสงค์นะฮะ ตรงนี้จะมีที่วางแก้ว อืม แล้วก็เครื่องเล่น dvd นี่ โหรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับผมเปิดราคาเลยแล้วกัน หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปนั่งด้านท้าย เอาละครับเราเปิดประตูด้านท้ายเข้ามานะครับก็จะเจอกับอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ตรงนี้ประตูจะเหมือนกันหมดนะฮะ ก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับตามร่องน้ำต่างๆบันไดใช้ได้นะครับแต่ว่าบันไดตรงนี้ห้ามเหยียบตรงนี้นะครับมันจะหักนะครับเป็นตัวครอบมุมไว้เฉยเหยียบก็เหยียบตรงนี้นะครับ นี่ครับ เบาะก็จะมีช่องใส่ของนะครับช่องใส่ของอ่ามีแก้วน้ำตรงนี้มีถังขยะ ถังขยะนะครับใช้งานได้นะครับ ก็กระจกไฟฟ้าหลังซ้ายตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ center lock ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ เอ่อ center lock ตัวนี้ใช้ได้สามบานเหมือนกันนะครับ เอ่อผมขายตามสภาพนะครับต้องให้ช่างเช็คเอา นะฮะไฟเก๋ง ก็ติดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองพับเบาะช่วงหลังนะครับคันนี้เบาะสวยมาก อ่าเบาะก็สามารถพับได้นะครับ เป็นไงฮะพับได้ทั้งสองเลยครับสามารถวางของอะไรที่มัน อย่างเช่นยกตัวอย่างไปซื้อโต๊ะซื้ออะไรมานะครับสามารถวางได้อ่า เอาละครับงั้นเดี๋ยวเรา จบรีวิวภายในเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองขับ ให้ดูนะฮะคันนี้ก็ ขับดีเลยทีเดียวนะฮะจะมีช่วงล่างบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ เป็นลูกหมากปีกนกนะครับข้างขวา ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ย center lock จะทำงานทันทีนะครับ นี่จอนะครับผมดูหนังเรื่อง Sicario อยู่นะครับ เอาละเหมาะมากนะครับสำหรับเด็กๆนะฮะตัวไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับแต่ไม่มีผลต่อการขับขี่นะฮะ ในการถอดเช็คระบบทุกอย่างแล้วนะฮะ ความร้อนนิ่งมากนะฮะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ
ใช่แม่ซื้อไอติมมากระป๋องเบ้อเร่อเลยจำได้ปะ อ้าว ต้องคุยกับลูก
โอเคครับ
เรือมาดูกิน มากินดูกิน มาดูกิน
เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองขับช่วงทางตรงนะครับนี่จะเห็นว่าจอสามารถใช้งานได้นะครับ dvd นะครับ ทางตรงนะฮะโอ้โหขับดีครับยางเยิงปีสิบเจ็ดนะครับ เอ่อพรมตรงรุ่นนะครับพรมพื้นนะฮะสะอาดสะอาดมากมอไซค์อย่าออกมานะเว้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย แน่อย่าซ่ากับพี่อันแน่แล้วสอนเดี๋ยวเจอดี โอ้ยผมซ่า อ่ะก็ขอคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า BigChorn มาด้วยนะครับก็ไม่อยากขับเร็วนะครับก็แต่เกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนปกตินะครับแล้วก็ เอ่อสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ นะฮะเดิมเนี่ยคันนี้รถคันนี้เป็นผู้หญิงใช้นะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา
ซื้อไหม
อะไรอ่ะ โอ้ตายเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Kia Sportage คันนี้นะครับเอ่อหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Kia Master นะครับเอ่อถ้าใครสนใจนะครับคันนี้เนี่ยผมจัดราคาพิเศษนะครับให้สมาชิกช่อง BigChorn นะครับ หกหมื่นถ้วนนะครับตั้งใจจะเปิด หกหมื่นสามพัน นะครับในกลุ่มในคลับต่างๆนะผมเปิดแค่ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ว่าในสมาชิกช่อง BigChorn นะครับเอาไป หกหมื่น นะฮะแล้วผม ไม่ใจร้ายใจดำนะครับเอาค่าน้ำมันไปเพิ่มอีกนะครับผมนะฮะสามารถซื้อไปแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับถ้าเรายังไม่เก็บไม่ทำนะฮะ โอเคครับย้ำนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้าครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็รถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับคันนี้รับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับใครมีรถเก่านะฮะรถเก๋งเก่าๆนะฮะที่แบบเครื่องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับรับเทิร์นได้นะครับก็ผมมาเก็บงานซ่อมนะฮะแล้วก็ ขายต่อนะครับ โอเค สามารถดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะครับ เริ่มรัวเริ่มหลอนแล้วครับเพราะในชอนนี่เองนะฮะโอ้โห
นะเดี๋ยว
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ทำไงเร็วๆ
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับกัน สวัสดีค่ะ
อะไรพูดด้วยดิ อะไรอะไร
ให้หวยเหรอลูกหวยออกเลขอะไร
อืม
บอกพี่ๆดิหวยออกเลขอะไร
อืมน่าโดนจริงๆต้องไปแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องไปอวดนายจอนก่อน
หวยออกเลขอะไร ให้ชอนบอกหวยกันหวยออกเลขอะไรเร็ว
อ่ะ
เลขอะไรนะ เลข
สาม
เลขสามกับเลขอะไร
จี
ฮะ
จี
สามสี่เหรอ
จี จี จี
อุ้ย
ให้หวยเหรอ
จี
แปลกันเองนะครับตีกันเองนะครับ